ชมเป็นที่ที่ลำบากมากและเป็นที่ที่
มาก
ต่อจากนี้ไปไม่ว่าที่ไหนจะลำบากกว่านั้นสักกี่ร้อยเท่าหมอจะบอกว่าสบายมากไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อคือที่นั้นลำบากมากแต่ต่อจากนี้ไปถ้าเจอลำบากกว่านั้นร้อยเท่าก็จะบอกว่าไปไป เพราะเหตุผลดูนะฮะมันมีเรื่องเกิดขึ้นเดินไป
อืม
ทางมันดีไหม
โอ้โหคือต้องบอกว่าชุดแพทย์ของเราเนี่ยนะครับมันจะไปเยอะมากแล้วมันออกแทบทุกเดือน
อืม อืม
อย่างเนี้ยผมเพิ่งกลับจากจังหวัดตราด
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าไปปัตตานี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่นั่นเนี่ยเขามีให้เลือกมา
อืม
ว่ามัน จังหวัดเพชรบุรี
อืม
ผมก็บอกว่าโอ้โหผมเอาเลย
ใกล้ๆแค่นี้เอง
<laughs> ผมขอเลยหมอมีหลายคนบอกผมขอเพชรบุรีใกล้
เอ อหมู
สบาย
สบาย
ขับรถไปเองด้วย
เผลอๆเดี๋ยวจะไปเที่ยวชะอำต่อ
ถูกต้องขับรถไปเองครับต่อยจริงๆมี plan นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับพอไปถึง
อ่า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  อ่าอ่าอ่า แป๊บ
เขาพาไปลงที่หน่วย ลงหน่วยแล้วเขาเรียกโอ้ยทำงานในหน่วยอีกโอ้ยใกล้ นั่งรถต่อ
หมอแกเป็นคนมองโลกในแง่ดี <laughs> แค่อะไรก็โอ้ยสบายสบาย
สบายสบาย
แล้วเดี๋ยวแกพบเพชรบุรีแค่นี้เองนะฮะแล้วอ่ะไป
ไกลมากก็ไปถึงนึกเรานึกว่าอ๋อทำตรงนี้เหรอไม่ใช่นั่งรถต่อไป ไปกับรถชุดเขาอะครับ อีกประมาณ4 ชั่วโมง เพชรบุรีนะครับเพชรบุรีนะครับ
เพชรบุรีเนี่ยนะ นั่งรถเข้าไปอีก4 ชั่วโมงเหรอ
แต่อยู่ในเพชรบุรีนั่นแหละครับ
ฮะแสดงว่าคนขับรถมันจะต้องขับวนแน่นอน ไม่ใช่ฮะถนนนะผู้ชมมันไม่ได้เหมือนกันทุกแห่งในโลก
ไม่ดีถนนแย่
กว่าจะไปได้ดึงดึงดังดังดึงดึงดังดัง
ใช่ครับตลอดเวลาโอ้โหเมาแล้วเมาอีก
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ประมาณนั้น ไปถึงเราก็โอ้โหมันเป็นเขามันเป็นแบบติดชายแดนเลยครับชายแดนทางฟากนู้นก็ ถึงแล้วอ๋อถึงแล้วโอเคโอเคโอเค
สบายดิ
สะพายกระเป๋าลงกระเป๋าหนักด้วย
ครับอ่ะคนไข้อยู่ไหนอ่ะ
ไหนไปนอนกันตรงไหนอันดับแรกไปนอนกันตรงไหนก่อน
อ๋อ
หมอเดินเท้าครับ เดินเท้าอีก
อ๋อหมอ อ๋อ ยังไม่ถึงครับหมอ
ยังไม่ถึง
นี่จอดรถตรงนี้หมอเดินเท้าไปกับผมเดี๋ยวนึงอ่ะไป
แต่เขาไปเขาก็ไปกันหมดเราก็จะบ่นอะไรมากก็ไม่ได้เขาไปกันหมดนะ ก็เดินไปโอ้โหทางเป็นลูกรังเลยครับ
อืม
ไม่อาจจะไม่ใช่ลูกรังทั้งหมดเป็นบางช่วงบางช่วงก็เป็นดินเป็นเลนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นป่าครับขึ้นเขาอะครับอาต่อย อีกไม่ประมาณเกือบชั่วโมงได้
เดินไปเนี่ย
เดินเท้า อ่ะ บ่น
บ่นแล้วฮะเริ่มบ่นแล้วชะอำไปทางไหนเนี่ย
<laughs> บ่น เฮ้ยผมบ่นไปเรื่อยนะครับอาต่อยผมบ่นแบบบ่นไปเรื่อยเลยบ่นกับตัวเองนี่แหละ
เริ่มบ่นแล้วเหรอ
แล้วก็ยังไม่ถึงสักทีร้อนก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไมถึงมาไกลขนาดนี้แล้วจะมีคนไข้เหรอ มาลึกอย่างเงี้ยจะมีเหรอคนไข้อ่ะ
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย คือขนาดไปสักขนาดนี้และที่จะไปอยู่ตรงนั้นจะมีคนไข้มีนะ
จะมีเหรอแล้วอาบน้ำเป็นยังไงนอนกันยังไง
แล้วมันคุ้มไหมแล้วจะกินกันยังไง
เขาก็บอกว่านอนเต็นท์ แล้วก็อาบน้ำเนี่ยอาบลำธาร
โอ้โหอะไรมาเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรโอเคเราเคยฝึกทหารมาเรารับได้แต่ขอบ่นหน่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ไม่ได้เหนื่อยมากหรอกแต่บ่นหน่อย
โอเค
จนมีคนรำคาญนั่นแหละ
มีคนรำคาญคนรำคาญคือ
จนก็เป็นคนในหน่วย
ทหาร อ๋อเป็นคนในหน่วย
ซึ่งโอ้อาวุโสมากเลย
อาวุโสท่านอาวุโสกว่าแล้วท่านแก่แล้ว
แก่แล้วครับ ก็มาคุยกับเราเราเดินทางไหนเขาก็
คือเขาได้ยินเสียงมาตลอดทาง
เขาคงรำคาญมาก
เขาคงรำคาญว่าขอโทษนะไอ้หมอบ้านี่พูดอยู่ได้บ่นอยู่นั่นแหละเขาก็เลยเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วพูดว่า
เมื่อไหร่จะหุบปากเนี่ย
ไม่ใช่ไม่พูดอย่างนั้น
น่าจะอยู่ในใจ
อาจจะอยู่ในใจแต่เขาทำว่าเดี๋ยวเขาจะพูดด้วยแล้วหมอก้องเนี่ยจะหุบปากไปตลอดชีวิตเขาพูดว่า
เขาบอกว่าเหนื่อยไหมหมอโอ้เหนื่อยดิครับ เหนื่อยยังไงล่ะครับเขาบอกว่าหมอรู้ไหมว่าทางที่หมอมาวันนี้ ดีแล้ว
นี่ดี
โอ้โหอารมณ์ไหนเลยพี่อย่างนี้เรียกว่าดี
ขอโทษครับลุงเอาสมองส่วนไหนคิดครับ
เอาสมองคิดหรือเปล่าครับ ดีแล้วดียังไงล่ะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็บอกว่าหมอรู้ไหมว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ ทางมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ทางมันแย่กว่านี้แล้วหมอลองมองภาพกลับไปแล้วกันว่านี่คือมีการพัฒนาแล้ว
นี่ว่าดีแล้วอีก10 กว่าปีมันจะแย่ขนาดไหน
ขนาดไหนหมอคิดเอาเอง เคยมีคนมาก่อนหมอนะแล้วไม่บ่นสักคำ ไม่มีคำบ่นเลย จริงเหรอ ใคร เขาตั้งใจเขาอยากรู้แล้วว่าเป็นใคร เขาก็บอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไง
ตึ้งอยู่ตรงนั้นเลย
ตึ้งเลยครับ
เรานึกถึงภาพตัวเราเองเลยใช่ไหม ว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อนที่ว่าทางแย่กว่านี้
จะลำบากขนาดไหน
จะลำบากขนาดไหนแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่าน เสด็จไป โอ้โห
คือผมตอนนั้นนะครับ คำถามมันยิงมาเต็มไปหมดเลยครับอาต่อย แต่คำถามคือคำถามมันยิงมาว่า
อะไร
หนึ่งจะลำบากขนาดไหน แล้วแต่คำถามที่เด็ดที่สุดเนี่ยที่ผมถามกับตัวเองแล้วผมก็พยายามหาคำตอบ แล้วภายหลังผมคิดว่าผมณวันนี้ผมคิดว่าผมได้คำตอบ ก็คือ ท่านจะลำบากทำไม ถ้ามันไกลมันลำบากขนาดนี้ท่านจะลำบากทำไมเพราะว่าพระองค์ท่าน ไม่จำเป็นต้องลงมาทำเองก็ได้ ผมว่าณวันนี้ผมได้คำตอบ
มันคือ
เพราะท่านรักประชาชนของท่าน
บางทีมันเป็นคำตอบที่หลายๆคนเคยถามและหาอยู่ตลอดเวลานะบางทีเรื่องที่พระองค์ทรงงานเนี่ยไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียว
น้อยมากเลยครับ
นี่เป็นแค่ตัวอย่าง
แค่เศษเสี้ยว
ที่เศษเสี้ยวของการทรงงานของพระองค์ท่าน ถ้าท่านจะหาคำตอบเนี่ยหมอก้องพูดได้ชัดเจนแล้วว่าเขาพบกับตัวเขาเองแล้วเขาเจอแล้วว่าทำไมพระองค์ถึงทรงงานที่ลำบากขนาดนี้ เพราะความรักนั่นเอง
ผมเชื่อว่าแผ่นดินไทย ทุกตารางนิ้วครับอาต่อยไม่มีที่ไหนท่านไม่เคยไป ตลอด พระชนมายุของท่าน ไม่เคยหยุดเลยครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไปไหนบ่นอีกไหมมีบ่นไหม
ไม่บ่น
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 และไม่ว่าลำบากขนาดไหนก็สู้ได้
คือมันมีกำลังใจแล้วครับมาต่อยว่าถึงแม้ว่ารอยพระบาทที่ท่านเดินนำเราไปเนี่ยมันจะไกลมาก
กำลังใจ โอ้โห
แต่อย่างน้อยที่สุดขอให้เราได้เดินตามรอยทางที่ท่านเดิน
โอ้โห
ผมภูมิใจแล้ว
โอ้โหวันนี้ดีจังเลยอันนี้เหมือนกับที่เขาเรียกว่าอะไร ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะ จริงด้วยเราเป็นคนไทยเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้อะ ที่ตามตรงนี้เนี่ย
ทำตามหน้าที่ของตัวเองแล้วครับ
เยี่ยมมากหมอรู้ไหมครับ